หยุดบางอย่างเพื่อสตาร์ทบางสิ่ง เพราะทางเลือกเป็นของเรา บางครั้งการจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เราต้องกล้าที่จะหยุดบางสิ่งเอาไว้ก่อน เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับโอกาสใหม่ๆ ได้เข้ามาค่ะ ข้อที่ 1 หยุดความกังวลในอดีต ปล่อยวางความไม่สำเร็จที่ผ่านมา แล้วสตาร์ทโฟกัสกับปัจจุบัน และวางแผนสำหรับอนาคตที่ดีกว่า ข้อที่ 2 หยุดความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หากความสัมพันธ์ใดๆทำให้เรารู้สึกแย่อยู่ตลอดเวลา จงกล้าที่จะหยุดเพื่อสตาร์ทการสร้างพื้นที่ให้ตัวเองได้พบกับคนที่ดีๆ และส่งเสริมเราค่ะ ข้อที่ 3 หยุดผัดวันประกันพรุ่ง แทนที่จะบอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยทำ สตาร์ทลงมือทำทันที ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน การเริ่มต้นคือครึ่งหนึ่งของความสำเร็จนะคะ โค้ชแอนลักขณาคมคาย Career Development Coach วิทยากรด้านศิลปะการใช้ภาษาเพื่อยกระดับความสำเร็จทางอาชีพ แล้วพบกันค่ะ